หลงรักยิ้มเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผม Daniel Fraser ครับ
สนับสนุนโดยอพท.
Happy New Year! สวัสดีปีใหม่ชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคมปี 2560 นะครับ 2017 อ๋อช่วงนี้จะเป็นวันหยุดยาวๆสำหรับคนหลายๆคนนะครับ อาจจะมีบางคนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือจะไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ผมรู้ว่าคนไทยหลายคนอาจจะกลับบ้าน มีความสุขกับครอบครัวนะครับ แต่สำหรับทุกๆคนที่กำลังจะดูรายการหลงรักยิ้ม โอ้แดเนียลจะมีเรื่องราวรอยยิ้มมากมายนะครับ จากปีที่ผ่านมาจากปี 2559 นะครับ ว่าจะเป็นเรื่องไหนที่ทำให้แดเนียลประทับใจแล้วก็หลงรักหลงไหลกับประเทศไทย อย่างสถานที่แรกที่ผมชอบนะครับ นั่นคือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอำเภอบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพราะว่าตอนที่แดเนียลเดินเข้าไปในตลาด ผมพบเจอกับรอยยิ้มมากมายนะครับของคนไทย และมันทำให้แดเนียลมีความสุขจริง ๆ นะครับ โทษนะครับ อันนี้เป็นมีไอศครีมหลายๆรสชาติใช่ไหมครับ ผมขอลองน้ำแดงอันหนึ่งได้ไหมครับ จะเอาเลย โอ้สุดยอด ได้ฟรีด้วย ได้ฟรีด้วย สุดยอดเลย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้เป็นมะเขือยาวหรือเปล่า
ยำมะเขือยาวค่ะ
ยำมะเขือยาวร้อนนะครับ เย็นร้อนเย็นร้อนโหแล้วผมอันนี้จะให้เพื่อนกินดีกว่า เดี๋ยวขอบคุณ ร้อน เอา มันปวดฟัน แล้วพอเย็นกลับมา แกร้อน กินเย็น อ๋อเย็น ขึ้นหัว ขึ้นสมองแล้วนี่คืออะไรครับป้า
วุ้น
วุ้น
อัญชัน กิน หยุดกินไอ้นั่นมากินนี่ อ่ะ นี่เอากินให้หมดเลย
เดี๋ยวสลับกันไหมครับหน้าบ้าน
ไม่เอาอะ
ไม่ชอบหรอครับ
เผ็ด ป้ากินเผ็ดไม่ได้
คนไทยบอกว่าเผ็ดแล้วฝรั่งจะกินยังไง <laughs> ถ้าฝรั่งกินได้คนไทยคงกินได้นิดเดียว
เอาป้อนป้าเลยอ่ะ
แหมอันนี้สนุกที่เราเจอในตลาดนะครับไหวไหมครับ ครับ โอ้ แล้วเรื่องต่อไปที่แดเนียลประทับใจนะครับนั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนมอญที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะว่าที่นู่นเราก็ต้องนั่งเรือเข้าไปที่ River Kwai Jungle Raft Resort นะครับเป็นรีสอร์ทที่เป็นเรือนแพอยู่กับธรรมชาติมากนะครับแล้วจะมีหมู่บ้านมอญที่อยู่ข้างหลังรีสอร์ทนะครับที่แดเนียลได้มีโอกาสที่เข้าไปเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของคนมอญที่นู่นที่มีเสน่ห์มากๆนะครับและวันนั้นจะเป็นประสบการณ์ที่ผมประทับใจมากครับแล้วไม่ลืมแน่นอนผมแดเนียลครับ
ครับผม
เป็นครูสอนใช่ไหมครับ
ครับทีนี้
แล้ว ครูชื่ออะไรครับ
วีระครับ
วีราชครูวีราชปกติสอนอะไรบ้างครับ
มาเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ภาษามอญวันหนึ่งภาษาพม่าวันหนึ่ง
เสาร์อาทิตย์ โอเค ผมมีไอเดียนะครับผมอยากเป็นนักเรียนอีกคนหนึ่งผมอยากเรียนแบบ
อ่า
หมายเลขมอญแบบ1 ถึง
หมายเลขมอญถึง10
10
มัว
มัว
แบ
แป
ปัว
ปัว
ปอน
ปอน
ปะซอน
ปะซอน
อารา
อะไรอารา
อารา
อารามัว ปา แปด ปอน ปะซอน
เอาใหม่เด็บเละ
อีกรอบหนึ่ง
ครับ
มัว
มัว
แปะ
แบ
ปวด
ปัว
ปอน
ปอน
ปะซอน
โอเค เย
จำได้แล้วจำได้แล้วจริงไหมเมื่อกี้ก็ทำบัวแปะปอนปันปอนปอนปอนผสมผสาน
้ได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 ้ ได้ได้ได้
เด็กคนนี้เก่งแล้วเรียนภาษามอญ
ครับ
นิดเดียว1 ถึง 5ซึ่งก็เป็นเวลาที่ให้ผม ตอบกลับตอบแทนผมจะสอนภาษา
โอเค
อังกฤษโอเค C O L D แปลว่า หนาวเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า เก่งมากแกเด็กคนนี้เก่งที่สุดในโลก แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากครับอันนั้นคือที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับนั่นเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่จริงๆสำหรับแดเนียลนะครับ
ครับยังไม่ได้ต่อยนะครับเขาหล่นซะแล้วนะ ต่อยเลยครับต่อยไปเลยครับ เกียร์กันซะก่อน เอาแล้วครับคนนี้ต่อยครับ ต่อยแล้วครับ เกียร์ไม่จะต่อยขาต่อยขาเลยแท้ ต่อยแรงๆไปเลยครับต่อยแรงๆครับเต็มที่ไปเลยครับ ครับ ครับ ครับแกระวังเขาได้แขนเดียวนะครับเพราะว่าแก นะครับ ขัดขาครับ ขัดขาครับ ครับ อย่าไปทับมือครับมือขัดอยู่กับลำไม้นะ ขอบคุณนะครับสู้หน่อยครับใจถึงหรือเปล่าครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ เรื่องราวรอยยิ้มเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยที่ผมชอบและเลือกมาให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เราจะมีอีกมากมายที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ แล้วช่วงหน้านะครับ เรื่องราวในหลงรักยิ้มจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง จะน่าสนใจขนาดไหน ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่แดเนียลการันตีว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มไม่หุบแน่นอนนะครับ
สนับสนุนโดย แตงโมทัวร์
โอเค ในปีที่ผ่านมานะครับ ปี 2016 แดเนียลมีโอกาสที่เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารไทยแต่ละพื้นที่มากมายจริง ๆ นะครับ ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหารไทย แล้วก็กินข้าวร่วมกับคนไทย และได้ลองชิมอาหารของแปลก ๆ ที่คนไทยชอบให้ผมกิน หรือบังคับให้ผมกินจริง ๆ นะครับ ซึ่งเรื่องแรกที่ผมนึกถึงเกี่ยวกับอาหารไทยนั้น คือร้านข้าวแกงที่เยาวราชนะครับ ในกรุงเทพมหานครของเรานะครับ ดู เห็นไหมครับ สิ่งที่ฝรั่งอย่างแดเนียลก็เห็นว่าแปลกมากแล้วน่าสนใจคือไม่มีโต๊ะเหรอครับ ต้องทำอะไรครับ
ต้องนั่งค่ะ แล้วก็รอเขามากิน
ต้องนั่ง
หนูก็กินเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
เอ้าไม่เคยมาโอ้
เพิ่งครั้งแรก
ซึ่งก็ต้องสั่งอาหารยังไง
เดี๋ยวเขาก็จะมาแล้วก็จะถาม พี่ต้องสั่งให้เป๊ะนะ
ต้องสั่งจากคนนี้
ใช่
เดี๋ยวผมเอาอะไรก็ได้ครับ อะไรที่อร่อยที่สุด ได้เลย ซี่โครงซี่เฉียงคืออะไร
ซี่โครงคือมีกระดูก
อ๋อ แล้วกินยังไงครับ ก็นั่งอย่างนี้กินกันไม่มีโต๊ะ
Amazing ครับ
Amazing มาก เห็นว่าทุกคนรอบๆตัวแดเนียล ได้อาหารแล้ว
ไก่โลข้าวขนมจีนชิ้น2 จาน
ได้หมด ครับ คงไม่ลืมเขาไม่ลืม คงไม่ลืม คิดว่าเขาลืมไหมครับ โอ้สุดยอดอันนี้ของผมเหรอครับ ดีมาก แล้ว อันนี้คืออะไรครับผมลืมแกงกะหรี่หมู
กุนเชียง
กุนเชียง ไก่พะโล้สุดยอดเลย ผมสารภาพว่าผมลืมว่าสั่งอะไรแต่อันนี้ดูอร่อยมากก็จะลองชิม Oh my god ว้าว อร่อยอร่อยมากเข้าใจแล้วว่าทุกคนรอนาน พิเศษทำไมครับ
แล้วก็ อร่อย
ปัญหาไม่มีโต๊ะก็ต้องแบบมีการ มีทักษะแบบ โอ้ my god เขากินกันยังไง โอ้อร่อยมาก แล้วทำยังไงถ้าฝนตกจะทำยังไงครับ
กินอย่างนี้แหละ
จะเปียก แค่นี้ ตอบโจทย์เลย แล้วเรื่องต่อไปที่ทำให้แดเนียลตื่นเต้นมากนะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานแข่งวัวเทียมเกวียนที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับงานนี้มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับและวันนั้นแดเนียลมีโอกาสที่ลองแข่งกินลูกตาลกับคนไทยด้วยนะครับงานนั้นสนุกขนาดไหนเราก็ต้องลองไปดูกันดีกว่าครับ
ระวัง
ดาเนียน โอ้แดเนียนแดเนียนอ้าวแดเนียน แล้ว โอ้ยโอ้ท้องแดเนียนแดเนียนแดเนียนอื่นแดเนียนอื่นไม่ต้องเดียวอื่นอื่นอื่นเลยอื่นเลยโอ้ดาเนียนดาเนียนจุกดาเนียนกินน้ำน้ำดาเนียน
ตัวแทนจากกีฬานอกสนาม
กรรมการ
ตอนนี้แข่งไปแรกแรกตอนนี้
เฮ้ย เอานี่
กินไปแล้วนะครับเพิ่งหมดไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โห ยังไม่ได้กินเลยเลย
เกือบเสร็จแล้วเกือบแล้ว โอ้
หนึ่งครับถอยมา
โอ้ my god ไม่ต้องเกรงใจครับช่วยมากินเลยเอาเลย เอาเลย
พอแล้วแดเนียลคุณนะแพ้เขาแล้วเขาได้ที่1 2 3 4ไปแล้ว
แพ้เหรอ เสียดายมากเลย ผมมั่นใจว่าผมจะชนะแน่นอนนะครับ
เที่ยงคืนเลย
แล้ว
เต้นลำวง
คนนี้เป็นแชมเปี้ยนนะครับเขากินเร็วมากๆเลยกินให้หมดเร็วภายในประมาณ3 นาที ประทับใจมากครับอิ่มยัง
อิ่มครับ
รอบที่2เอาไหมไหวไหม
ไหวไหมครับ นี่ก็ไม่ไหว
และถึงแม้ว่าแดเนียลจะเป็นคนที่ชอบกินทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองไทยนะครับแต่ที่ป่าชายเลนแหลมมะขามจังหวัดตราดแดเนียลได้ไปลองชิมของที่อยู่ในป่ามากมายหลายอย่างครับแต่ด้วยรสชาติและหน้าตาของอาหารที่เรากินในป่าถ้าเลือกได้แดเนียลจะไม่ชิมเป็นครั้งที่สองแน่นอนนะครับของดีของธรรมชาติที่นี่ครับผลไม้ทะเลชนิดหนึ่งที่เรียกว่าตะปูนขาว
อ่า อ่า ส้ม
เหมือนแครอท
อืม
รสชาติเหมือนแครอท
อืม
แครอทผสมกับ ไม้สัก ว้าวคมมากเลย
เออขมเป็นยา
อย่าฆ่าคนที่ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบคนนี้เอาลองมากินสิ พี่สนิทครับ ชาวบ้านข้างหน้าเขาทำอะไรกันอยู่ครับกำลังจะตัดต้นไม้เหรอครับ
เอาไปใหม่ครับเขากำลังผ่าเพียงตุ้ยเอาเพียงมาให้เดี๋ยวดูหน่อย
ว้าว What the hell is that เป็นงูไม่ใช่เหรอ
มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งจากรากไม้เนี่ยจากรากไม้
อันนั้นคืออะไร
เพียง
เปรี้ยงมันเป็นเอเลี่ยนไม่ใช่เปรี้ยง
เอาลองดู
โอเค อร่อยอร่อย
โอ้โห
Jesus, you must be
รสชาติดี
ผมมาถึงจุดนี้ได้ไง พร้อมแล้ว <laughs> Good Lord. Oh my God.
มันยังมีชีวิตอยู่มันเลื่อนลงไปในคอด้วยเนี่ย อยากมีอยู่ที่มือ
Oh my God.
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
มันติดคอแล้วก็มันอยากจะออกมาแต่มันกลับไปอีกแล้วก็มันติดมันยูเทิร์นมันงงแล้วก็มันลงไปแล้วก็มันจะขึ้นมาอีกแล้วก็ลงแล้วก็ผมเองเต้นเต้นให้มันเต้นให้กำลังใจมันลง ถ้าผมก็ต้องเลือก เปรียงหรือตะปูนขาวแน่นอนจะเลือก
อืม
ตะปูนขาวดีกว่าแต่ประตูขาวประตูอะไรกัน แล้วเป็นไงบ้างครับเรื่องของของกินแต่ละอย่างที่แดเนียลลองชิมไปแล้วนะครับ ของบางอย่างของกินที่เมืองไทยกับบางอย่างก็สวยงามมากแล้วก็รสชาติอร่อยครับ แล้วก็มีของกินบางอย่างที่แค่ดูอย่างเดียวแล้วก็มันไม่น่ากินไม่กล้ากินจริงๆนะครับและช่วงหน้านะครับหลงรักยิ้มจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับเป็นเรื่องตลกเรื่องสนุกเรื่องที่คุณจำได้ไหมครับจากปีที่ผ่านมาต้องรอดูกันดีกว่าครับ Happy New Year.
วันนี้รายการหลงรักยิ้มมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอครับ นั่นคือกิจกรรมคนพัน PEA ฟื้นฟูทะเลไทย ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยก่อนที่จะเริ่มกันนั้น เราก็ได้มาสัมผัสความงดงามของท้องทะเลตรัง รวมไปถึงสัมผัสแหล่งอันซีนอย่างถ้ำมรกตความอัศจรรย์หนึ่งเดียวในไทยอีกด้วย แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าจังหวัดตรังยังเป็นที่อยู่แห่งสุดท้ายของพยูนดังนั้นทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ผู้ซึ่งทำหน้าที่วางระบบเคเบิลไฟฟ้าใต้ท้องทะเลจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจมาร่วมปลูกหญ้าทะเลให้เป็นแหล่งอาหารของพยูนในบริเวณเกาะผีอำเภอสิเกาครับ และจากการร่วมมือของทุกๆคนหญ้าทะเลต้นเล็กๆก็จะเติบโตเป็นบ้านหลังใหญ่ให้กับพยูนนำไปสู่ความมั่นคงของระบบนิเวศในท้องทะเลไทยต่อไปครับ
สนับสนุนโดย PEA.
ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ปี 2559 แดเนียล ก็มีโอกาสที่เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายในประเทศไทยครับ และในการเดินทางแต่ละครั้ง ผมจะพบเจอกับสิ่งต่างๆ พบเจอกับเรื่องราวระหว่างทางที่มีเสน่ห์ แล้วก็จะชวนให้เรามีรอยยิ้มอยู่เสมอนะครับ อย่างเช่น ตอนที่ผมเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมนั่งรถไฟสายมรณะ ที่เป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟในโลกที่ Amazing มากจริง ๆ นะครับ แล้วจะเป็นโอกาสที่เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ แล้วเรื่องราวที่น่าสนใจบนรถไฟไทยด้วยนะครับ เขาบอกว่าการเดินทางจะเป็นประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ จุดหมายปลายทางของแดเนียลวันนี้คือถ้ำกระเสก โอ้ มีอะไรบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
เอาสองกันดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
20 บาท ดีแล้วสี่คนจะกินพร้อมกัน โอ้ แล้วป้าครับมีอะไรครับ
มีมะม่วง มีถั่ว มีไข่ค่ะ
มีไข่ต้มถุงหนึ่งเท่าไหร่ครับ
20 บาท
20 บาท เอาไหมไข่ต้ม20 บาทใช่ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับ ได้แล้วนะครับ ไข่ต้มรถไฟนะครับ ที่นี่ก็เป็นจุดหมายปลายทางของผมนะครับ และเขาเรียกว่า Death Railway สายมรณะเพราะว่าตอนที่สร้างอยู่ในสงครามโลกครั้งที่ 2 มีคนเสียชีวิตเยอะแยะเลยนะครับ เป็นสะพานที่ทำโดยไม้ แล้วก็มันสูง สะพานแบบนี้เขาเรียกว่า Wooden Trestle Bridge เขาใช้แรงมือ เขาไม่ได้ใช้แบบเครื่องจักรหรือเครนอะไรเงี้ยเขาใช้พลังของมนุษย์คลาสสิก สวยงามมากๆ และอีกหนึ่งการเดินทางที่แดเนียลชอบมาก อันนั้นก็คือการปั่นจักรยานครับ ซึ่งแดเนียลได้ไปปั่นเจ้าจักรยานลิตเติ้ลชมความสวยงามของเมืองลำปางนะครับ และได้ไปชิมอาหารอร่อยๆและพูดคุยกับคนไทยด้วยนะครับ และที่สำคัญแดเนียลยังได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของรถม้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์การเดินทางของเมืองนครลำปางแห่งนี้นะครับ ไม่ได้คิดว่าวันนี้ผมจะ อยู่บนรถม้ากำลังจะฝึกม้าใหม่ขับบนถนนนะครับ แต่ เราเข้าใจแล้วอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ ภาพที่ มีเสน่ห์จริงๆนะครับโอ้ข้างหน้าเราเห็นว่า มีสนมีตำรวจ จะมาจับแดเนียลนะครับเขาเห็นว่าแดเนียลไม่มีใบขับขี่เลยสวัสดีครับ เขาจะจับแดเนียลแล้วก็แดเนียลฝรั่งไม่มีใบขับขี่ขับรถม้าไม่ได้เลย โอเคสลับกัน อันนี้ตามผมนะครับ เขาบอกว่าก็ต้องสลับกันทุก 500 เมตร เพราะว่า ม้าก็ต้องแบบเคยชินกับหลายๆคนนะครับ โอเค ผมวิ่งมาทุกวันนะครับ แล้วจะให้น้องพลอยฟิตเหมือนแดเนียล แล้วตอนที่ อายุแก่ๆเหมือนผม ผมไม่ต้องห่วงอะไร ตัวจะแข็งแรง ผมรู้สึกว่าวันนี้โชคดีมากๆเลยครับ เพราะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นในการทำรถม้าที่ลำปางนะครับ คนบางคนอาจจะมองเห็นว่าเมื่ออาชีพแบบนี้ไม่ทันสมัยเหมือนแบบขับรถยนต์หรือขับสปีดโบ๊ทขับเรือหรือขับเครื่องบินนะครับ แต่ผมรู้ว่าลุงนครแล้วก็ทีมงานเขามีความสุขเท่าๆกับ อาชีพทันสมัยแบบนี้นะครับ และอีกหนึ่งการเดินทางที่แดเนียลชื่นชอบและก็รู้สึกสนุกมากๆ อันนั้นก็คือที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ เพราะมีเส้นทางการผจญภัยอยู่มากมาย อย่างทางบกแดเนียลได้ขับ ATV ชมบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวบ้าน ทางน้ำแดเนียลได้ไปลองแก่งพายเรือคายักสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ หรืออีกเส้นทางหนึ่งที่แดเนียลได้ไปสัมผัสและสร้างความเสียวสุดๆให้กับผม อันนั้นก็คือนี่แหละครับ Oh my god โอ้แล้วก็พูดจริงๆแล้วเห็นเราก็รู้สึกว่าโอ้ตายแล้ว
เยี่ยมมาก โอ
Oh my god.
้เชื่อแล้วว่าเป็น
โอเค
spider เยี่ยมมากครับ จากจุดนี้เข่าตึงเลยนะครับ
แล้วก็ค่อยๆไปแล้วพูดจริงๆ ก็มี point of no return ไม่ว่าจะถึงจุดที่แบบกลับไม่ได้แล้วก็ต้องลงมีทางเดียวก็ต้องลงนะครับแต่ก็ต้องเชื่อในเชือกจริงๆนะครับเพราะว่าต้องแบบปล่อยมือแล้วก็ออกมาอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่า oh my god มันลึกมาก โอเค <laughs>
ยืดขาใจเย็น
โอเค ผมใจเย็นอยู่แล้ว
Lower than your feet ครับผ่อนเชือกสว
ว้าว
ย โอเค
ผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เกือบได้แล้ว <laughs> เกือบได้แล้วครับ ยังมีชีวิตอยู่ โอเคนะครับ
โอ้โหจับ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 
หัวใจไปจับอะไร
ได้ยินไหมมันยังเต้นอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้ด้วย
อันนี้เป็นเพียงแค่เรื่องราวรอยยิ้มส่วนหนึ่งนะครับจากปีที่ผ่านมา 2559 ผมหวังว่าทุกคนชอบแล้วมีความสุขมีรอยยิ้มอยู่ร่วมกับแดเนียลนะครับ แล้วในปีนี้ปี 2560 แดเนียลจะออกเดินทางบันทึกเรื่องราวรอยยิ้มเกี่ยวกับคนไทยอีกมากมายแน่นอนนะครับ เพื่อจะสร้างรอยยิ้ม แล้วจะคืนความสุขให้ประชาชนของเรานะครับ แล้ววันนี้ปีนี้แดเนียลจะมีอะไรที่จะมอบให้กับคนไทยทุกๆคนนะครับอันนี้คือโอ้โหใช่แล้วอันนี้เป็น card สคสนะครับสคสคือ ส่งความสุขสร้างความสุขส่งรอยยิ้มนะครับเป็น card ที่เป็นภาพร่วม หลงรักยิ้มจากปี 2016 นะครับ ฝีมือของผมเองนะครับ แล้วสำหรับปีนี้นะครับปี 2017 ขอให้คนไทยทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตเต็มที่ทุ่มเทนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากให้คนไทยทุกคนมีรอยยิ้ม ตลอดเวลานะครับ สำหรับวันนี้ปีนี้ก็แดเนียลอยากจะบอกว่า สวัสดีปีใหม่ Happy New Year คนไทยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ Alright. มีแค่นี้เนาะผมรอ 365 วันเพื่อจะโอ้มีความสุขเจ้าโอ้โหเฮ้ยโห สวัสดี สวัสดีปีใหม่